สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไปตามที่กรมอุตุนะคะของแคชเมียร์นะคะ ได้พยากรณ์ไว้วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ วันนี้นะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ จริงๆ ฝนฟ้าคะนองนะคะ ฝนตกนะคะทุกคน แล้วก็อากาศปิดนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้อุณหภูมินะคะ ลดลงเหลือ แปด องศาแล้วนะคะทุกคน หนาวมากๆเลยค่ะ เหน็บหนาวมากๆเลยนะคะ มือไอรีนนี่นะคะ แบบ เย็นมากๆเลยนะคะทุกคน อุณหภูมินะคะก็จะยิ่งลดลงไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงกลางดึกคืนนี้เลยนะคะ วันนี้เรามารอลุ้นกันนะคะว่าที่ศรีนากานะคะ หิมะจะลงหรือเปล่านะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้นะคะ อวันทีโพละนะคะ บ้านหลังที่สองของพวกเรานะคะ ที่ไอรีนเคยทำคลิปไปชมสวนอัลมอนด์นะคะ หิมะตกแล้วนะคะ ตอนนี้เราโทรหาคุณลุงนะคะ คุณลุงบอกว่าตอนนี้อวันทีโพละหิมะตกค่ะ ตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะคะ แล้วก็มีที่โซนหมากคุณหมากนะคะ ก็หิมะตกตั้งแต่เช้าเหมือนกันค่ะ ยังไงก็รอรุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าจะมีหิมะตกที่ศรีนากาหรือเปล่านะคะ ถ้าหิมะตกนะคะ ไอรินจะทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ไอรินวันนี้นะคะ รู้สึกเหมือนจะเป็นหวัดแล้วค่ะทุกคน เริ่มตื่นเช้ามานะคะ ก็มีจามมีน้ำมูกไหลแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปซุกผ้าห่มก่อนนะคะ อ๋อ แล้วตอนนี้ไฟดับด้วยนะคะ ทุกคน บ้านเราใช้ไฟสำรองแทนนะคะ เปิดฮีตเตอร์ก็ไม่ได้นะคะ ต้องนอนนั่งซุกผ้าห่มนะคะ ทุกคน แล้วก็กอดกระเป๋าน้ำร้อนอย่างเดียวค่ะ เพราะตอนนี้ไฟดับนะคะ เป็นประจำเลยค่ะ ถ้าอากาศหนาวนะคะ หรือช่วง winter นะคะ หรือมีฝนฟ้าคะนองนะคะ ไฟนะคะก็จะดับนะคะ เราก็จะใช้ไฟสำรองที่บ้านแทนค่ะ แล้ววันนี้ที่ศรีนากาแคชเมียร์ก็มี strike ด้วยนะคะ ก็จะมีพวกนักการเมืองนะคะ พวกคนสำคัญนะคะ ทางการเมืองนะคะ มาที่แคชเมียร์นะคะ ซึ่งก็เป็นนะคะเรื่องที่ปกตินะคะของแคชเมียร์นะคะ ถ้ามีคนสำคัญทางการเมืองนะคะ นักการเมืองใหญ่ๆโตๆนะคะ มาที่แคชเมียร์นะคะ ก็จะมีการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตลงนะคะ หรือปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ คนที่ใช้มือถือนะคะ ใช้อินเทอร์เน็ตทางมือถือก็อาจจะใช้เน็ตไม่ได้นะคะ ก็จะใช้อินเทอร์เน็ตได้เฉพาะบางบ้านที่มี Wi-Fi ที่บ้านเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นบ้านไอรีนเรามี Wi-Fi ที่บ้าน เราก็จะใช้สัญญาณเน็ตได้ค่ะ ตอนนี้ฝนตกแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคน อากาศก็เย็นลงเรื่อยๆนะคะ ไอรีนขอตัวเข้าบ้านไปนั่งนอนซุกผ้าห่มนะคะ กอดกระเป๋าน้ำร้อนก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เดี๋ยวไว้ไอรีนมาทักทายเพื่อนๆใหม่นะคะอ๋อสำหรับคนที่สั่งผ้าพัชมิน่าผ้าคลุมไหล่พันคอกับไอรีนมานะคะ ช่วงมรสุมแบบนี้ไอรีนยังไม่สามารถที่จะออกไปส่งของได้นะคะ ยังไงไอรีนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังจาก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ ไอรีนจะออกไปส่งของให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.